ชื่อของฉันคือ Yun Jin มีคำกล่าวที่ว่าได้ยินชื่อไม่สู้พบหน้า คงเป็นเกียรติมากถ้าบางครั้งเธอมาฟังงิ้วของฉันบ้างอะนะ คณะละครงิ้วอินหันก็ตกทอดมาถึงฉันช่วงหนึ่งแล้วแหละนะ ชีวิตมนุษย์ก็เหมือนกับละคร ละครก็สะท้อนชีวิตมนุษย์ เป็นสิ่งที่ฉันรักและตั้งมั่นเอาไว้ว่าจะไปแสดงตลอดชีวิตเลยนะ ตำนานเรื่องเล่าส่วนใหญ่ของลิวเย่นั้น ส่วนมากจะพูดถึงเทพอสูรแล้วก็เซียน ดังนั้นบทงิ้วในส่วนใหญ่ในลิวเย่นั้นก็จะเน้นไปที่เทพและเซียน แต่ทุกวันนี้คือยุคสมัยของมนุษย์ ฉันอยากจะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับมนุษย์มากกว่านะ จุดประสงค์แรกในการเรียนหอกของฉัน ตอนแรกก็เพื่อจะได้แสดงระบำหอกบนเวทีได้ แต่ต่อมาก็เรียนรู้เพื่อหวังที่จะเชี่ยวชาญในศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว ฉันเชื่อว่าตัวเองจับหลักสำคัญได้อยู่ ต่อไปถ้าประลองฝีมือกัน เธอจะต้องระวังให้มากขึ้นแล้วนะ 9 ยัด มอง รวมเป็นหนึ่ง มาแล้วจ้า